กับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน มื้อนี้เฮาก็มาหาจารย์คิดพี่น้อง หลังจาก ได้หักเงินมาเนาะเฮาก็สิมามอบให้ ก็ขอขอบพระคุณไปทั้งพี่ละม้ายเนาะอุดหนุนจารย์คิด เป็นจำนวนเงินอยู่ 1,000 บาท แล้วก็พี่ออนอูมาเนาะทางขอนแก่นเฮาเองนั่นเองเนาะก็อุดหนุนจารย์คิดอีก 1,000 บาท เจ้าของได้ยินดีใจแล้ววะจัก ไปเบิ่งจารย์คิดเลยเนาะพี่น้อง ไปส่วนปลาเมาอะไรพี่น้องปลาเมาลูกค้าเขาบ่ว่างเพิ่นว่า ก็เลยมากับเบาแพง
อัน สาว แพง
หืม
ดีใจ
ผู้ขามันคือดีใจยิ้มจนบ่ฮู้
อืม
เจ้าฮู้บ่ว่าน้องไปนี่มื้อนี้มันออกฮ้อนบดกระต้นกระโต
อืมแข่งแดด
อันวูดวาดด้วยวูดวาดวูดวาดปัดแถมรถกับเพ
รถเพ่บ่
โดย
เป็นหยังเฮ้ย
อืม
มันแบตเบิด
แบตเตอรี่เสื่อมแบตเตอรี่เสื่อมก็เลย
ขนาดขี่บนมือก็ยังสวม
ผู้ขาจะมาสุกบาทนี่สุกประสุกผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องโอ้ยรถบักใหญ่จะมา
<laughs> บ่ได้อยู่กลางบ้านติ
ฮะ
บ่ได้อยู่กลางบ้านบ่
กลางบ้านก็บ่มันบ่เป็นกลางบ้านได้ส่วนบ้าน
อืม
คันสิหาคนก็แนมเบิ่งมีแต่ผู้หญิง
เออ
เฮาก็จักสิเฮ็ดได้จำเป็นก็มาสุกเพิ่นเพิ่นอยู่ขี่ลงมาสุกน้ำโก้ว่ะ ก็มาสุกเพิ่นก็มาสุกเพิ่นขวามาก็สุก
อืมหวาน
มีเด็กน้อยผู้หนึ่งมา
สบายดีเด้อ้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสบายดี
โอ ย มีเด็กน้อยผู้หนึ่งมา
กินหมูหมู
อหย่างโอ้ยอยากเลยพี่น้องอยากมากินซะดอก
แล้วก็เลยเด็กน้อยนะมาสุกซอย
อืม
ก็เลยโอ้ยวะผมมุกกับใจหลายๆหามมาบอกเพิ่น บาทนี้สุกได้ก็บ่ได้
วัดบ้านข่อยบ่
ก็เลยจักไปเฮ็ดท่าได้แล้วมันสิค่อยๆเนาะมันสุกสุกทั้งอันมัน
เออต้องหาบ่อนคอย
หอนค่อยก็เลยสุกทั้งหัวมันก่อนอยู่จนว่าขาเราจะเจ็บเบิดอันนี้มันเมื่อยแห้งตากแดดก็เพราะตาก
<laughs>
เจ้า
ไปขายมือเดียวก็ถือแบตเบิดโอ
โดย จนเข้าเจ้าห้องใส่เข้าเจ้าว่า
้ย
อันสิใครอยู่บ่บักโม่นี่โอ้ยไม่ใหญ่เอ้ยข่อยแอน ปากบ่ได้ข่อยเมื่อยวะจักหน่อยเด้อเขาจะมาเบิ่งกันอยู่หุ่มลงมาอันนี้
<laughs> อืม
อยู่ตรงหน้า
อันนี้ขายหน่วยจังได้นี่ นี่
เป็นได ผู้
นี่นี่นี่
เจ้าของ
เจ้าของนี่นะ
อันเล็กนะเอามาเลยแต่ว่า
ตัวแบบนี้ก็เป็น10 บาท ถ้าเป็นแบบนี้นะ20
อืม
บาท
โอ้มีหน่วย10 บาท
แม่นเป็นนี้ 20
โอ้
เป็น20 บาท
มีหน่วย10 บาท20 บาทพี่น้อง แล้วเจ้าก็มีข่าวดีคือกันเจ้าน่ะเตรียมโตโลดเด้อมีผู้ใหญ่ใจอัน
เป็นแบบนี้ก็ 10 บาท
ใจดีใจบุญมาอีกแล้ว
ขอบบุญขอบคุณแน่
ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนเนาะผู้ซอยเรือ ซื้อหมูซอยก็ขอขอบใจล่วงหน้าไว้ก่อน
โดยเตรียมเนาะ
<laughs> เว้าก็บ่อยากเป็นได้
เมื่อได้กะรอลุ้นกันเนาะพี่น้อง
แม่น
แต่เพิ่นมีข่าวดีแล้ว
ดีใจพี่น้องดีใจแทนเสี่ยว
เพราะว่าไปมื้อนี้
<laughs>
เสี่ยวได้นี่นะ
เสียว
เพราะว่าไปมื้อนี้ก็
บ่ได้คอยไป
บ่ได้คอยไปนำกัน
นำเพิ่นบ่ได้
ทึนหายกำไรหดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาหาแหบกระแมน
รถ อันรถแบตเตอรี่เสื่อมก็เลยไปซื้อแบตเตอรี่นี่เท่าไหร่เฮ้ย
2,500
2,000ประมาณ2,000กว่าแล้ว
2,500 โดย ไปซื้อ2,500เด้
เก้าอดเก้าเยื่อนเป็นบ่ค่า
ก็เลย
Sาว แพงเคยผ่านมาแล้ว
เบิดยอดตอนนี้
เบิดยอดตัวนี้ก็
ค่อยนะตลอดนะจานไปแล้วได้ไปอยู่รถมือน่ะบ่แพงไปกันยังได้ไปอยู่ตัวเมืองจังมาหัว
หมูก็บ่ยังได้ขายหมูกันได้กำไรนิดหน่อยกับเขานี่เบิด
พอดี เหือแห้งกับเขานี้ผู้ขากะ
สู้
ก็
<laughs>
ขอขอบคุณ
ๆเดี๋ยวอัน
คือว่า
ขอบคุณน้ำเอื้อยผู้ซอยสนับสนุนเด้อเอื้อยซอยสนับสนุน
เห็นบ่ พักเองไรนี่เอง
โดย
น้องมาตลอด
ขอติดกระบะไปขายผักนำ
กะไปนี่กับผู้ขากับบ่ได้หยังดอกอันเฮ็ดให้น้อง
ได้ไปนำกันก็ได้ ไปนำกันก็ได้ บ่ยากแล้วเอาส่วนเขา
โดย
โดยเห็นน้องมี
หาเงิน
คันปลานี่เป็นของจันขีด
ความสุข ขั้นป้าน่ะเป็นของผู้ขากับ
แมน
คั
หลาน
นมังโม่นี่เป็นของ
กัน
โดย
น้องจัน
ของ
เพราะว่าผู้ขา
ขีด
น้องเนาะ
เข้ากันกับหลาน เพราะว่ากะป้าน่ะกะหลานนั่นแหละเป็นผู้อันน่ะเป็นผู้หาผู้บอกให้เฮ็ดนำ
นี่เนาะ พี่น้องเป็นอะไรจันขีดดีใจแฮงวะ
โอ้ย กูเห็นเงินกูคือมาดีใจแต่หำบ่เมื่อกี้นี่ไอ้ฮ้อนมันอยากเศร้าเลย เศร้าฮ้อนเลย
<laughs>
ให้สู่ต่อไป
อันนี้ก็คือเป็นเงินพี่เราไม้เนาะอุดหนุนปลาจันขีดนะ 1,000
โด
คุณแม่เนาะ
ย
แล้วก็ พี่ออนอุมาทางจังหวัดขอนแก่นนะก็1,000
โอ้ปลาน่ะเบื่อ
โดย
โดยมีอันนี้มีแต่ปลาเนาะ
ป้านี่นะมักโม่นะล่อรุ่นมักโม่นะมาแล้วแต่
โอ้
บ่เสลยนะ
เจ้าเจ้า
ยังหมดเลย
ให้เจ้า
ถ้าเสลยมืออันนั้น
ให้เฮ็ดให้เจ้านอนบ่หลับเว้าซื่อๆซะมันเท่าใดเด้
โดย
เฮ็ด
ใกล้มือเฮานัดไม้กันแล้วเฮาสิเอาเงินมามอบให้
อ้ายก็ อ้ายก็เมื่อยเบิดมื้อกลางคืนก็อยากอันเวลาก็อยากหน่อยแน่ผู้ขาก็พี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ตื่นตี 1ตี 2 โดย
โดย
ตื่นตี 2บัดยามมื้อเช้าผู้ขากลางเว้นกับหาเบิดมื้อเด้มื้อนี้ก็ได้ก็หากันมาพักผ่อนหน่อยนึง
มาเน่
อันนี้นานมื้อวานนี่นะมาเอาแล้วหาโลครึ่ง
โดย โอ้หาโลเครื่อง
เอาไปให้อันหน่วยสิ้นถ้ำเพราะว่าแม่ใหญ่เพิ่นป่วยค่ะเด้
โดย แม่ใหญ่ป่วยเนาะโดย
แม่ใหญ่ป่วยเลยซื้อออกไปให้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นกิน
เอาไว้หมอนี่เนาะเอาตัวขาวโอ้ยเป็นได้บ่
ได้หาไปเด้ออันนี้เงินค่าปลาเหือแห้งเนาะกะ
แล้วมันติดใหม่
โดย
เหือแห้งผู้ขากะแม่นกะที่สำคัญกะเอื้อยได้เลยเป็นผู้สนับสนุนเอื้อยหลาไม้กับเอื้อยหยัง
พี่ออนอุมา
พี่ออนอุมาเด้อขอขอบมุกขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อที่เป็น ว่าง่ายๆเป็นกะ เป็นบุญเป็นกุศลกะแม่นว่าที่สำคัญที่สุดกะ คือว่า เป็นของขวัญสับไป จากเอื้อย
โดย
ที่ให้ด้านบันแดงใจให้น้องคือผู้ขา
ดันบรรเลงใจแรงบันดาลใจ
แดงมัน
เว้าก็บ่ถือ
<laughs> โอ้ยดีใจ
มันดีใจมึงเบิ่งแหน่บ่แม่นแบบ 2,000 กีบได้หำ 2,000 บาทกูก็สิให้เว้าถูกบ่ แดงบันดาลใจให้น้องมี สร้างต่อไปสู่ต่อไปเอื้อย
แม่น
โดยก็ขอบบุญขอบคุณทั้งสองท่านสาธุให้มันให้ยืนให้ห่างให้มีให้ดีให้งามให้เกลี้ยงให้กวาง
ตากแดดก็บ่ฮ้อนเลยพี่น้อง
โดย
ให้ห่างให้มีเจริญเจริญเด้อเด้อสาธุกะ ผู้ข้ากะมีหลาน
อืม
เฮ้ยเสีย
และอัน
มาอันนั้นซอยกันเพราะว่ามันยังเหลือตัวได้บาท
แลเด้อมื้อคืนนี่มาเอาไปแล้วหาโลครึ่งและมื้อเขาเจ้าเหตุวัดแล้วข่อยสิมาเอาไปลงวัดเด้อ
โดยหาโลกเครื่อง เออโดยอันนี้
โตหาโลโตหาโลครึ่งนะ
ยังเหลืออยู่ 15โล
โดยยังเหลืออยู่
15โลบ่
ยังเหลืออยู่
ยังอีกหาโลครึ่งอันโตเอื้อยละไม้นี่แล้วอีก1,000นี่
อีก11โล
ซุมเฮาสิกิน
อีก 11โล้
โอ
เอื้อยเพิ่นว่าให้ซุมน้องกินทีมงานซุมเฮากิน
โดย 1,000นี่คือว่าซุ
โล
ทีมงานซุมเฮาโดย
มเฮาและตัวนี้อีก500นี่ยังอยู่
ยังอีกหาโลครึ่ง
ยังอีกหาโลครึ่งเนาะใบนี่เนาะ
โดย
โดยแต่ว่า
เมื่อคืนนี้มาเอาแล้วหาโลครึ่ง
เอาให้ล่วงหน้า
โดย
โดย ขอขอบคุณขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อไอ้เด้อวิสุขุทุกคนสาธุ น้องก็ดีมุกดีใจบาด
ที่อัน ที่เอื้อยอ่อนอุมาบอกว่าให้ทีมงานกินนะกับ สิแบ่งรายเฮือนอยู่สิแบ่งกันอยู่กันกินพี่น้องเฮานะญาติเฮานะ ญาติคิดกับสิแบ่งให้อยู่แล้วนะเห็นว่าเป็นพ่อค้ากับ <laughs> สาวแพงบ่ใจดำดอกสิแบ่งไว้ให้เฮ็ดอิหยังวะ
จ้า
อันนั้นนะอิหยังลาบสด
โดย
เจ้าก็ไปกินน้ำคอยแล้วคอยสิแบ่งไว้ให้อีนางกับแม่เจ้ากินน้ำ
บอกแพงนำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีปากลำไผเลยบาดนี้
ฟังเจ้าเว้าเนาะพี่น้องฟังจารย์คิดเว้า ในใจก็ดีใจหุ่มๆแทนเพิ่นนั่นแหละ
แล้วมา พากันดีใจแทนเจ้านะครับรถจะสิตำโต พากันมาแต่ของอู้ขึ้นมาเห็น แสดเอื้อยอันพี่ละไม้เขามานะ มีการเมาหมอกหมอกหมักมูมีการเมาพักมีการเมาปลาอู้ดีใจ <laughs> บ่แพงขี่รถจะสิบินซาแพงนะพงดองดอง
โดยขอมกขอบใจนำไอ้เอื้อแพงแล้วก็บ่าวแพงผู้เป็นน้อง
โดย
แล้วก็ผู้เป็นเอื้อย
พิเศษ
โดยขอมกขอบใจ ได้แรงบันดาลใจหลายผู้หลายคน
เป็นมื้อนี้หายได้งอนได้
ฮะ
งอนประมาณนั้นนะ
ใครนะ
เพิ่นงอน
งอนหยัง
เอาเงินมามอบซะอยากให้เจ้าไว้
โอ้เพิ่นมาช่องเถื่อแล้วบ่เห็นบ่
แม่ตี
โดยเพิ่นไกลเพิ่นเมื่อยเพิ่นย่างเมื่อกี้
นะเนี่ยเนาะ เพิ่นอยากหาย
ลานเจ็บหัวมึกวังเดียวนี่ ไปเรียนเพราะว่าล้มลงใส่นี่ผัดหัว
ยับเข้าไปเด้นั้นยับเข้าไป
นู่ซะ
บ่เข้ากล้อง
โอ้ย
ฟังเพิ่นไปได้เสียเงินไปมอบให้นะโอ้ยให้จันคิดมาก่อนมาว่านนี่ก็บ่เห็นเราอ่ะมาเอาปลาก็บ่เห็นเรา โทรไปน้ำอีก สุข่อยกับป้าป้าพาเมื่อพาเอาปลามาเผากินนะจ๊ะ มาเพราะว่าปลาเบิดเพราะว่า
ปลาเบิร์ดพ่อแม่พี่น้องเอ
ถ้ากินมื้ออื่นเนาะ
้ยโดยมื้ออื่นภูเขาเอามา100 โล เพราะว่าเฮาเอามาบ่ได้นะเอ้ยเพราะว่ามันเฮากำลังซื้อถังใหม่ซื้อถังใหม่ก็เฮาสิไปเอาถังมันสิมินแหละมันสิเห็นปลาเฮาตายบาดนี้
โดย โดยโดย
เอามาแส่แล้ว มาแส่แล้วกับภูเขาสิได้ เอาถังตัวนี้ไปเอา100 โลมาโลดบาดนี้แปลว่าบ่มีปัญหาบาดนี้ ไปขายก็สิไข่แน่คันเฮามีอันนี้เพอมื้อเช้านี่เอาใส่ถังไป บัดไอ้มันหลุดเต้น ปลามันหลุดตกลงไปใส่อันนั้นผู้เอื้อย
หืม
ตกลงข้างนอกพุ่น
เออ
เฮาเอาปลามันสิบ่ออกทำบ่วะหักตัวหนึ่ง
อืม
พอแต่ไปขายไปเห็นปลาอยู่หักเงอะบ่
<laughs> มื้อเช้านี้ไปขายขาด จักโลมื้อเช้านี่
เอาไปมื้อเช้าประมาณ30กว่าโล
เออ
ขายไปบะ
โดยเบิด
เบิดจากว่าสุมาบ่ได้กิน
เจ้าแหละ
หมูก็ครับแม่นรถบ่เป็นนั่นเบิดแต่แบตบ่เบิด
ถ้าแม่นรถบ่อันนี้ก็
หมูก็สิเบิดอยู่
สิเบิดอยู่บ่จักเป็นแนวใด
เอาไปเกือบเต็มรถ
แม่นอยู่พี่น้องเพิ่นมักโม่เช้านี้นะเกือบเต็มรถเพิ่นว่าถ้าแบตบ่มีปัญหานี่เลาะ
โดย
แม่นไปเบิ่งอยู่คลิปบ่าวแพงเนาะลายสำได้บักโมมื้อเช้านี่
คือสิเบิดเพิ่นว่า โดย
แล้วก็ยังมีอยู่ข้างในอีกเด้อันนี้
ข้างในก็ยังมีอีกอยู่
ไอ้แพ็คเลย ข้างในปลาว่า
ปลาไว้ใจหน่อยเนาะ
ข้างในนี่ก็สิปลาไว้ให้
เจ้าบ่มไว้ให้มันสุก
โดยพอดีเลย
บ่มไว้
ผู้ขาว่าพอดีเลย
ให้มันเหี่ยว
โดยโดย
3-4 มื้อพอดีเลย
แน่มันจัง สุกครับ
เพราะว่าบางอันมันก็ยังเพราะว่าเฮาก็เอามาใหม่เนาะบางอันก็บ่อยากอะไรปานใด
แม่น แม่น
แต่ว่าเฮาจะมาขายคือแบบนี้ว่า10 บาทเท่านั้นแหละ
แม่น
กันเฮาสิขายเต็มซาวเต็มซาวบาดนี้มันผ่า
เขา เจ้าบ่อยากซื้อได้คันซาวมันน้อย
มันน้อย
มันน้อย
บาดนี้มันน้อยก็แม่นมันผ่ามามันบ่สุกบาดนี้ตัวสำคัญ
ต้อง
มันก็ต้องได้เปลี่ยนหมากใหม่นะ
บ่มไว้ก่อนมันเหี่ยวก่อน
มีหน่วย 10 หน่วย20พี่น้อง
หน่วย 20 บาท
10 หน่วย 20
เออประมาณนะเพิ่นมาหาเจ้าสองเทื่อเลย
มื้อเช้านี่เห็นบ่
มื้อเช้า
เพิ่นงอนเพิ่นงอน
เจ้าเลยไปหาบักถั่วมาให้
มื้อเช้าเอาไปหา
ปกติถ้าว่างอนนะลูกค้าเขาเพิ่นป้ามาเด้
เอาบักถั่วมาให้บ่ เจ้าบักถั่วมาให้เราบ่
มื้อเช้าผู้ขาเอามาคือไปเพิ่น เพราะว่า ปลูกผัดผู้ขาได้เอาไปขายบาดนี้เอาไปขายใจกันกูขายเบิดเดี๋ยวเมาสิบ่ได้กินเด้อนี่วะ
เพิ่นงอนน้องเด้น้องยังไปหางมหอยงมมันปลาอยู่โค้งมาบ่ทันใจเพิ่น
ไปกันเลย
เพิ่นงอน <laughs>
งอนเนาะฉันก็ซ้ำมันดอก
จะไปเกลี่ยกล่อมแล้วเด้อ อยากให้หลายสัก
เฒ่าแล้วแบบนี้
เขาสิเอามาให้เด้เขาสิเอามาให้อยู่เงินนะว่าได้โลด
เฒ่าแล้วก็อย่าให้เก่งหลายแบบนี้
พ่อ เพิ่นมาแล้วเพิ่นเมื่อ เพิ่นเฮาผู้ขาไปเล่นน้ำเพิ่นจะเจ้าเพิ่น
เออเอ้าแซ่ว่าเป็นตลาดตั้งแต่บ่าย 2บ่คือได้ไปเล่นแต่เช้า
หวยมาขายปักหมูอีดิ ขายปักหมูไปเฮาไปขายทางพี่เด้ไปเฮาก็ไปสวน
ใช่โม่ ไปเฮือนมีงานนั่นแล้วก็มาแวะเมา
สวนไปเฮาก็ย่างไปแวเล่นน้ำเพิ่นน้อยหนึ่ง
บ่ เจ้าว่าเจ้าสิไปตลาดบ้านอันนะแต่ตี 2ไปแต่ตี 2บ่
บ่ฮอดตีสอง
เออ
เพราะว่าร้านยังบ่ทันได้มาเพราะว่าร้านก็ยากลูกน้อยพ่อแม่พี่น้อง ลูกน้อยครับเพิ่นหากำลังมีลูกคลอดลูกใหม่อันนะ
ป้าเพิ่นบ่ได้เอาลงมันบ่
บ่
เออ
ลุงบ่ใหญ่เบิด
รอบ่พี่เบิดเอ้ยมาลงบ่พี่เบิด
สิมาลงนำกันนี่
โดยกะเฮ็ดนำกันกับร้านไหน
เอ
โดยเฮ็ดนำกันกับร้าน
อ ร้านที่อัน
กะ
Sào Pheang เคยไปอุดหนุนเพิ่นตลอดนะพี่น้อง
เน่เด้เพิ่นอันน่ะอยู่
เพิ่นได้ลูก
บ่าวเต้ย บ่าวเต้ยโศกพี่น้อง
เพิ่นมัดอยู่เพิ่นเฮ็ดอุปกรณ์อยู่
มัวแต่ทำอุปกรณ์ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
มาเฮานี่ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อสบายด
ว่าแล้วอุปกรณ์ก็ไปีให้เห็นอุปกรณ์เนี่ยอุปกรณ์
สบายดี
รอชมคลิปหน้าเด้อสบายด
ยัง สบายดี
สีบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แม่ก็ดีเขา